เด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาอ่านบัตรคำกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกลุ่มน้องกันค่ะ อ่านว่าอะไรลูก
เมตตาค่ะ
มีตา
รัตตา
อ่านดังๆครับ
รัตตาทัศ
ระกา
พายุ
อะไรนะลูก
พายุ
พายุอาซีซีลูก
ตาสี
ตาอะไรคะ
ตาสี
ตาสี
มีขา
มี
มีขา
มีขาเก่งมาก ต่อไปจะมากลุ่มของดีน่านะคะ อ่ะสดารัตน์อ่านว่าอะไรลูก
อีกา
อะไรนะคะ
อีกา
อีกา
มะลิ
อะไรนะคะ
มะลิ
มะลิ
กาบะ
ไหนชี้คำว่ากะบะหน่อย
กาบะ
กะบะนะคะ น้องทวย
ทีวี
อะไรนะคะ
ทีวี
ทีวี อ่ะกลุ่มของอนานอ่ะชูบัตรคำมาลูกคำว่าอะไรคะ
ตีกา
ตีอะไรลูก
ตีกา
ตีกา อ่ะสนารัตน์
มาลี
มาอะไรคะ
มาลี
เก่งมากมาลี
ดารา
ดา
ดารา
ดาราภูวนัยค่ะ
ชะนี
อ่ะโชว์หน่อยอ่ะว่าอะไร
ชะนี
ชะนีอ่ะต่อไปนะคะ กลุ่มของน้องเอกอ่ะ
หาอา
หาอาอ่ะต่อไปน้องเอกลูก
มะละ มะละ
มะระโบฮันตา
ตาดี
ไหนขอดูหน่อยโชว์หน่อยลูก
ตาดี
ตาดี
กาปิ
ไหนดูคำว่ากะปิหน่อย
กาปิ
กะปินะคะอ่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ
พายุ พายุ
เก่งมาก
อีกา อีกา
ดังๆลูก
อีกา อีกา
ค่ะ
มะละ มะละ
เก่งมากค่ะ
กาปิ กาปิ
ดีมาก
ทีวี ทีวี
ช้าๆค่ะ
มะลิมะลิ มาลี
ถูกต้องค่ะ อ่านอีกรอบค่ะ
มาลีมาลี
ค่ะ
มาลี
มี
เมตา เมตา
ค่ะ
ชะนี ชะนี
เยี่ยมมากค่ะ สงกรานต์
ตาลับตา
ระ
ลับตา
เอาดังๆลูก
ลับตา ลับตา
ดีค่ะ โบฮันตา
ตาดี ตาดี
เก่งมากค่ะ กูด
มีขา มีขา
เก่งครับ
ตาสี ตาสี
ตาเลยนะ
ตาสีตาสี
ตาสี
ดารา ดารา
เก่งค่ะ
กาบะ กาบะ
ค่ะ
ตีกา ตีกา
ตีอะไรนะ
หา ตีกา ตีกา
ตีกา
อาหาอา
หาอาหาอา อ่ะตอนนี้เราจะเล่นสื่อใช่ไหมคะ กลุ่มนี้สื่ออะไรลูก
สื่อ
อะไรนะวงล้ออะไรคะ อ่ะเล่นเลยค่ะ วงล้ออ่านคำนะคะ อ่ากลุ่มนี้เล่นอะไรคะ ดอกไม้อะไรลูก พูดดังๆดอกไม้อะไรคะ ฮะ
ดอกไม้สละ
อ่าดอกไม้สละหรือดอกไม้อ่านคำใช่ไหมคะเล่นเลยนะคะลูกอ่ากลุ่มนี้เล่นอะไรคะ รวงผึ้งอะไรลูก อ๋อรวงผึ้งอ่านคำใช้ตัวหนีบใช่ไหมคะอ่าเล่นเลยลูก อ่ากลุ่มนี้เล่นอะไรคะ
เป็นคันเลื่อนคำ
อ่าไม้บรรทัดเลื่อนคำอ่ะขวัญจีราเล่นเลยค่ะ เลื่อนสระนะคะ โอเปดานั่งดีๆลูก นั่งดีๆค่ะ อ่ะหมุนยังไงหมุนเลย หมุนอ่าน เด็กๆสนุกสนานนะคะจากการเล่นวงล้อสระ ผสมคำนะคะโดยเล่นร่วมกันเป็นกลุ่ม อ่ะช่วยเพื่อนดูด้วยนะกลุ่มนี้นะคะเก่งมากอ่านตามเอามือชี้ด้วยค่ะมือชี้ตามด้วยเออ
จอ
อันไหนเอามาหนีบยังไงนะ สระเหมือนกันเวลาหนีบสระแล้วกับคำนะกับสระแล้วก็อ่านด้วยนะคะลูก เปลี่ยนกันก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะหาตัวแทนนะคะ ในการเขียนคำประสมพยัญชนะและสระไทยนะคะพร้อมกับอ่านพร้อมกันนะคะโดยจะให้พี่เอกเป็นตัวแทนในการเขียนกระดานนะคะ เริ่มเลยค่ะพี่เอกคำที่หนึ่งค่ะ อ่ะเด็กๆอ่านตามพออาพา อ่ะคำที่สอง
พายุ
ยออุยุ คำที่สามดูนะคะดูก่อนนะ ทออะ ทะทออะทะอ่ะคำที่
อาทะ
คำที่สี่ค่ะ ลอเอ เล คำที่ห้าค่ะ ทออา ทา อ่ะคำที่หกค่ะ อ่ะสออี สี เยี่ยมมาก เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูนะคะ เขียนตาคำตามตัวอย่างนะคะ และ ให้นักเรียนออกมาอ่านนะคะ อ่ะเขียนเลยนะคะลูก เขียนคำเลยนะคะ อ่า เขียน ให้ถูกต้องนะคะคำไหน เขียนแล้วก็อ่านตามด้วยนะคะ เก่งมาก เขียนเลยค่ะลูก อ่ะกลุ่มนี้นะคะ เยี่ยมมากพูดเขียนเลยลูก เยี่ยม อ่ะเขียนคำเลย